สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอเกม Training Volume 7 นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ครับเราก็ยังคงเรียนรู้นะครับในเรื่องของการยิงนะครับจากทางฝั่งของตัวผู้เล่นในไฟล์ player shooting.dba ครับ ครับสำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราจะทำการเรียนรู้ source code ในไฟล์ player-shooting.dba นะครับ เริ่มจากไลน์ที่ 26-58 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิธีการที่จะใช้ใน Dark Basic นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคในการสร้าง plane แล้วก็นำเอาภาพของกระสุนปืนนะครับ แล้วก็ภาพของประกายไฟที่จะปรากฏบริเวณปากกระบอกปืนนะครับทำการสร้าง plane แล้วก็เตรียมทรัพยากรก่อนที่จะสั่งให้ยิงออกไปนั่นเองนะครับ ครับในบรรทัดที่ 26 ครับก็จะเป็นการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า magazine ขึ้นมานะครับ โดยที่ magazine ก็จะมีการกำหนดค่าให้เท่ากับ 49 นะครับ มีการสร้างตัวแปรการ delay ขึ้นมาช่วยในการที่จะ delay กระสุนปืนในชุดต่อไปนะครับ โดยที่การ delay มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ ตัวนั้นครับในบรรทัดที่ 31 ครับก็จะเป็นกระบวนการในการโหลดภาพเข้ามานะครับ การโหลดภาพก็ใช้คำสั่ง load image ในภาษา Dark Basic นะครับ load image นะครับ gun 1 par bmp นะครับก็คือภาพของประกายไฟตรงนี้นะครับ gun 1 par bmp นะครับ comma gun 1นะครับก็คือเป็น ภาพของกระสุนปืนนั่นเองนะครับ ภาพของกระสุนปืนพร้อมทั้งกำหนดให้เป็นตัวแปร gun 1นะครับ ต่อนะครับในบรรทัดที่ 32 ครับทำการโหลด image file .png เข้ามานะครับ โดยที่ไฟล์ .png ก็จะนะครับถูกเก็บไว้ในค่าของตัวแปรไฟล์นั่นเองนะครับ ไฟล์ก็จะเป็น plane ของประกายไฟนะครับ ในบรรทัดที่ 33 ครับ dim gun particle magazine นะครับ บรรทัดที่ 34 dim bullet tmr magazine ก็จะเป็นการสร้าง array สำหรับ magazine ทางฝั่งของผู้เล่นนะครับ magazine ก็จะมีค่าเท่ากับ 49 นะครับ เพราะฉะนั้น array ของ gun particle ก็จะมีค่าเท่ากับ 49 นั่นเอง เมื่อเรานะครับทำการวนรอบในบรรทัดที่ 36 ครับ for i เท่ากับ 0 to magazine ก็คือ 0 ถึง 49 gun particle ครับ กำหนดให้ภาพนะครับเป็นภาพตั้งแต่หมายเลข 500 บวก i นะครับ i ก็คือ 501 จนกระทั่งถึง 549 นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นก็ทำการสร้าง plane นะครับทั้ง 49 plane ในบรรทัดที่ 38 ครับ ด้วยคำสั่ง make object plane นะครับ gun par i 2,2 นะครับคือขนาดของ plane ที่จะทำการเล่นเอฟเฟกของกระสุนปืนนะครับต่อจากนั้นครับ Dark Basic ก็จะมีกลไกในการที่จะช่วยให้ทำการตัดสีดำออกไป เพื่อที่จะให้เหลือเพียงแค่ ในส่วนของประกายไฟครับ ก็คือคำสั่ง set object cube นะครับ set object light set object fog นะครับ ghost object on นะครับทำการตัดสี disable object set light นะครับ texture object นะครับ และ hide object ซ่อนไว้ก่อนนะครับ ความหมายก็คือนะครับ set object cube set object light set object fog ก็จะเป็นการสร้างความโปร่งใสนะครับ ให้กับ ตัวกระสุนปืนนะครับ Ghost Object On ก็เป็นการตัดสีดำออกไปเพื่อที่ให้เหลือเพียงแค่ประกายไฟของกระสุนปืนนั่นเองนะครับ Texture Object ก็จะทำการนะครับให้ gun particle ตัวนี้นะครับทำการ map เข้าไปในตัวของ gun นะครับ ก็คือภาพทั้ง 49 ภาพก็จะมีขนาดเท่ากัน ภาพทั้ง 49 ภาพก็จะเป็นภาพของ gun 1 par.bmp นั่นเอง และทำการซ่อน Object ไว้ก่อนด้วยคำสั่ง hide object gun par นะครับ Gun particle ก็คือกระสุนปืนทั้งหมดถูกสร้างเป็น plane และทำการตัดสีดำออกสร้างความโปร่งใสสร้างในส่วนของ หมอกที่เป็นเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ทำการซ่อนเอฟเฟกไว้ทำการวนรอบกำหนดให้กับ magazine ทั้ง 49 นัดนะครับ จากนั้นครับทำการสร้าง plane เพื่อที่จะเล่นประกายไฟในส่วนของการคลิกการยิงในครั้งแรก make object plane fire 5 ก็คือมีขนาดนะครับ เป็น plane ขนาด5คูณ5นั่นเอง ทำการโหลด image file.png นะครับ ตามด้วยตัวแปรไฟล์และ กำหนดเป็น 1 นะครับ texture object fire comma fire ก็คือทำการนำเอาไฟล์ที่ทำการสร้างเป็น plane แล้วก็ทำการนำเอา texture ที่เป็นประกายไฟ แปะให้กับนะครับในส่วนของ plane นั่นเอง แล้วก็ทำการซ่อนไว้ด้วยคำสั่ง hide object นะครับ มีการ set object fog make light set light length นะครับเพื่อที่กำหนดความโปร่งใสและส่วนของเปรียบเสมือนกับหมอกนะครับบริเวณของ plane เมื่อมีการยิงก็เปรียบเสมือนกับหมอกควันปรากฏขึ้นมาบนประกายไฟนั่นเองนะครับ นี่คือการเตรียมการโหลดภาพเพื่อที่จะสร้างเป็น magazine ทั้ง 49 นัดนะครับ ในส่วนของประกายไฟ ที่เป็นลูกกระสุนนะครับ และในส่วนของ plane ที่จะปรากฏบนปากกระบอกปืนครับ ก็จะ ตั้งชื่อว่าเป็นไฟล์ และทำการนำภาพไฟล์มาแปะลงบน plane และทำการ ใช้คำสั่ง code object on นะครับ ใช้คำสั่ง texture object on แล้วก็มีการ สร้าง special effect แบบง่ายๆนะครับ โดยการใช้ set object fog กับ set light length นะครับ นี่คือพื้นฐานของบรรทัดที่ 26-58 สร้างในส่วนของ กระสุนและประกายไฟนั่นเองครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกระบวนการที่จะสร้างในขั้นตอนต่อไปในไฟล์ player shooting นะครับ เพื่อที่จะสร้างกลไกในการยิงในเกม มุมมองบุคคลประเภทที่ 3 นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ